Hello everyone, welcome to English Conversation with Teacher Beam. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสนทนาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับครูบีมคนเดิมค่ะ ซึ่งจำได้ไหมว่าครูบีมนั้นมาสอนแทนคุณครูฟางข้าวนะคะอย่าตกใจนะเห็นคุณครูฟางข้าวหน้าเปลี่ยนไปไม่ใช่นะคะ นี่คือครูบีมนะคะ ซึ่งจะมาสอนวิชาสนทนาภาษาอังกฤษชั้นป.2 แทนคุณครูฟางข้าวนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนให้นำเอกสารประกอบการเรียนเล่มนี้ขึ้นมาก่อนนะคะทุกคนเตรียมพร้อมขึ้นมาเลย เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 2 นะคะ 2 หน้า 2 นั่นเองค่ะมุมบนขวามือตรงนี้นะคะ จะมีเลข 2 อยู่ค่ะ แล้วนักเรียนอ่านหัวข้อนะคะว่าเป็นบทที่ 2 การสอบถามข้อมูลส่วนตัววันนี้เราจะมาเรียนการสอบถามข้อมูลส่วนตัว จะมาทบทวนที่คุณครูฟางข้าวนั้นได้เคยสอนไปแล้วนะคะ มาดูซิว่านักเรียนจะสามารถจำประโยคเหล่านั้นที่คุณครูฟางข้าวได้สอนไปได้หรือเปล่านะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเริ่มเรียน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้พานักเรียนทำใบงานใบที่ 1 การกล่าวทักทายไปแล้ว แต่มีนักเรียนบางคนนั้นยังไม่ได้รับชีตนะคะ ชีตใบงาน เพราะฉะนั้นคุณครูจะขอเฉลยก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มบทที่ 2 จะเฉลยใบงานใบที่ 1 อันเก่าก่อน สำหรับใครที่ทำแล้วก็ให้ตรวจสอบดูนะคะว่าตัวเองนั้นทำครบทุกข้อหรือยังนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ทำให้หยิบใบงานเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะใบงานใบนี้นะ หยิบขึ้นมาเลย แล้วจะพบกับนี่เลย หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณครูขออนุญาตขยายใบงานให้ใหญ่แบบนี้นะคะ นักเรียนจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะคำชี้แจงเริ่มเลยนะคะ บอกว่าเลือกตัวเลือกที่ตรงกับรูปภาพที่สุด มาดูกันว่ารูปแรกเนี่ยคือรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปของเด็กผู้ชายที่ตื่นนอนใช่ไหมคะ เป็นตอนเช้า เพราะฉะนั้นจะเป็น Good morning ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ทบทวนไปด้วยกันเลยนะคะ นักเรียนจะกากบาทหรือทำเป็นวงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะข้อที่ 2 ค่ะ เขาหยอกล้อกันเล่นแบบสนุกสนานเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงตอน น่าจะเป็นช่วงบ่ายช่วงกลางวันเนาะ ต้องเป็น Good afternoon นะคะ รูปที่ 3 ค่ะ เอเขาทำอะไรกันเอ่ย เหมือนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ซึ่งกำลังจะเป็นช่วงแบบช่วงเย็นแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็น good evening นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ เหมือนเขาโบกมือทำอะไรกันเอ่ย แบบ bye bye goodbye นะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นข้อ C นั่นเอง เขาล่ำลากัน goodbye ไปก่อนนะเพื่อน ไปก่อนนะ เลิกเรียนแล้วกลับบ้านก่อนนะ goodbye ข้อที่ 5 เป็นตอนกลางคืน เป็นหลับสนิทเลยนอนหลับไปแล้วนะคะ ต้องเป็น good night นะคะ ข้อ A นั่นเอง โอเคนะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลย ส่วนใครที่ทำแล้วทบทวนนะคะ ถัดมาค่ะ ไปดูในเอกสารของเราในบทที่ 2 การสอบถามข้อมูลส่วนตัว ซึ่งการพูดเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของคู่สนทนานะคะ ของเราและของคู่สนทนานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย เราควรจะคำนึงถึงมารยาทในการพูดด้วย ก่อนที่เราจะถามอะไรเขา เราต้องคิดดีๆ เราต้องพูดสุภาพ ต้องถามเขาดีๆ จะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง มีอายุ จะถามอายุเขาเนี่ย ถามยังไง ต้องถามยังไง อาชีพเขาด้วย ต้องคำนึงว่าเขามีอาชีพแบบนี้ เราจะต้องถามเขายังไง ถ้อยคำสุภาพแบบไหนนะคะ หรือต้องคำนึงถึงครอบครัวความเป็นอยู่ของเขาด้วย เมื่อรู้เช่นนี้แล้วนะคะ ก็จะไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ทบทวนให้นะคะ คำศัพท์และสำนวน ถ้าจะถามคู่สนทนาของเราว่า เธอชื่ออะไรอ่ะ เราจะถามแบบสุภาพ จะถามว่าอย่างไรนะคะ อย่างเช่นประโยคแรก What's your name? What's your name? เติมตัว s ต้องออกเสียง ต้องขอโทษค่ะ ต้องออกเสียง s ด้วยนะคะ What's your name? คุณชื่ออะไรเหรอคะ คุณชื่ออะไรเหรอครับ หรือเป็นประโยคนี้ค่ะ What's your first name? What's your first name? คุณชื่ออะไรเหรอคะ อันนี้ให้ถามชื่อนะ ชื่อ คุณชื่ออะไรเหรอคะ หรือถ้าจะถามนามสกุลของเขาค่ะ ถามได้ดังนี้ What's your surname? What's your surname? นามสกุลของคุณ นามสกุลอะไรเหรอ นะคะ เราถามแบบสุภาพมีมารยาทนะคะ What's your name? What's your first name? What's your surname? แบบนี้นะคะ 3 ประโยค เลือกเอาเลยว่านักเรียนอยากจะถามแบบไหนนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าถามแบบนี้แหละ อ่ะ แล้วถ้านักเรียนเป็นคนที่ถูกถามล่ะ ถ้าเพื่อนถามเรามาใช่ไหมคะ What's your name? แล้วเราจะตอบเพื่อนว่าอย่างไร ไปดูประโยคถัดไปกันเลยค่ะ นี่ถ้าเราจะตอบว่า ฉันชื่อปิยพันธ์ค่ะคุณครูชื่อปิยพันธ์นะคะ คุณครูจะตอบว่าอย่างไร เช่น ตอบว่า My name is ปิยพันธ์ ฉันชื่อปิยพันธ์ค่ะ หรือตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะ I am ปิยพันธ์ ถ้าตอบว่า My name is ปิยพันธ์ อันนี้จะเป็นการพูดแบบเป็นทางการนะคะ แต่ถ้าพูดว่า I am ปิยพันธ์ อันนี้สามารถพูดแบบกับเพื่อนๆได้นะคะ ทางการกับไม่เป็นทางการนะ ให้นักเรียนลองฝึกเอาชื่อตัวเองนั้นไปใส่ลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ ที่คุณครูเว้นไว้ให้ก็คือให้นำชื่อไปใส่ลงไปนะคะ แล้วฝึกอ่านสนทนาด้วยตัวเองด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างในการสนทนากันเลย มาดูซิว่า ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อนานาและผู้ชายคนนี้ชื่อแจ็ค เขาเพิ่งจับฉลากมา เขาจับฉลากวันคริสต์มาส เห็นไหมคะ คริสต์มาสเขามีของขวัญปีใหม่ของขวัญจับฉลากของเขาเมื่อเขาได้แล้ว เขาจะสนทนาอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ นานาพูดว่า Hello, my name is Nana. What's your name? สวัสดี ฉันชื่อนานานะคะ What's your name? แล้วคุณชื่ออะไรคะเขาถามผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่า Hello, my name is Jack. สวัสดี ผมชื่อแจ็คครับแบบนี้นะคะ การถามชื่อและการตอบนักเรียนฝึกอ่านออกเสียงด้วยแล้ว สามารถนำชื่อใครก็ได้ไปใส่ลงไปเพื่อฝึกอ่านสนทนานะคะ มาดูตัวอย่างการสนทนาที่2กันเลยค่ะ มีแบรี่กับแอนใช่ไหมคะ มาดูมงที่หัวของแอนกันก่อนเลยอ่ะโอ้โห มงใหญ่มาก แอนคนนี้คือใครกันนะยังไม่เฉลย ไปดูเขาสนทนากันก่อนนะคะแบรี่พูดว่า Hello, I am Nadech Kugimiya. What's your first name? สวัสดี ผมชื่อณเดชน์ คุกิมิยะนะครับ What's your first name? คุณชื่ออะไรหรอแอนตอบว่า Hello, my name is Anjali. สวัสดี ฉันชื่อแอนชิลีค่ะ เดชเดชหรือแบรี่เขาพูดว่าอะไรต่อ What's your surname? What's your surname? นามสกุลคุณน่ะคืออะไรหรอครับ มันตอบว่า My surname is Scott Chemist คุณคุ้นหรือยังคะ My surname is Scott Chemist นามสกุลฉันคือ Scott Chemist ค่ะ คุณคุ้นไหมคะ Miss Universe Thailand and Anchilee Scott Chemist มอบมงให้เลยนะคะ ถ้าเราจะถามอายุเราจะต้องใช้ประโยคภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่คะ คุณอายุเท่าไหร่ครับหรือจะใช้ประโยคนี้ก็ได้ What's your age? What's your age? คุณอายุเท่าไหร่ถามได้เหมือนกัน แปลว่า คุณอายุเท่าไหร่ สามารถเลือกใช้ 1 หรือ 2 ก็ได้นะคะ แล้วถ้าเขาถามมาน่ะ อายุเท่าไหร่ แล้วเราจะตอบว่าอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ I'm years old ก็คือให้นักเรียนตอบอายุของตัวเองลงไปนะคะ I'm จุดจุดจุดฉันอายุ 9 years. I'm 9 years old. ฉันอายุ 9 ปีค่ะ หรือนักเรียนจะพูดว่า I am 9 years old ก็ได้นะคะ Am นี่คือตัวย่อของคำว่า I am นะคะ อ่านว่า am am I'm 9 years old หรือนักเรียนอายุ 7 8 ก็ให้ลองฝึกนำตัวเลขมาใส่แล้วอ่านออกเสียงนะคะ ถัดไปมาดูตัวอย่างบทสนทนากันเลย มีผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมคะ มาดูซิเขาจะสนทนาอะไรกันบ้าง ผู้หญิงคนนี้ถามว่า How old are you? เธออายุเท่าไหร่หรอ คุณอายุเท่าไหร่หรอ ผู้ชายคนนี้ตอบว่า I'm 8 years old. I'm 8 years old ฉันอายุ 8 ปีครับ ฉันอายุ 8 ขวบนะคะ ต่อมามาดูฝึกฟิตบทสนทนากันเลย ที่ใส่เสื้อแดงทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ ผู้ชายกับผู้หญิง มาดูซิเขาจะสนทนาอะไรกันนะคะ Hello, my name is Sunny. What is your name? แปลว่า สวัสดี ผมชื่อซันนี่ครับ คุณชื่ออะไรหญิงคนนี้ตอบว่า Hello, I am Tina. Nice to meet you. สวัสดี ฉันชื่อตีน่าค่ะ Nice to meet you. นักเรียน Nice to meet you แปลว่าอะไรจำได้ไหมคะ แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะต่อไป ซันนี่ก็บอกว่า Nice to meet you too. How are you today? Nice to meet you too แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ How are you today? วันนี้คุณสบายดีไหมครับ แล้วตีนาจะตอบว่าอะไรเอ่ย I'm very well, thank you, and you? เห็นไหมคะว่าคำว่าฉันสบายดีนั้นมีมากกว่าคำว่า I'm fine นะคะ เขาตอบว่า I'm very well ก็แปลว่าฉันสบายดีได้เช่นกันนะ I'm very well, thank you, and you? ฉันสบายดีขอบคุณ and you แปลว่า แล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะสบายดีไหม มาดูเขาตอบว่าอะไร I'm fine, thank you. How old are you? ผมสบายดีครับ ขอบคุณ How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ครับ แล้วตินาตอบว่า I am 7 years old. I am 7 years old. ฉันอายุ7ขวบค่ะ ฉันอายุ7ปีค่ะ จบบทสนทนา นักเรียนอย่าลืมฝึกพูด ฝึกออกเสียงตามคุณครูไปด้วยเลยนะคะ มา homework ครูจะมอบหมายให้นักเรียนไปทำการบ้านแล้ว เมื่อนักเรียนเรียนบทเรียนเมื่อสักครู่จบแล้ว ให้นักเรียนนำใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ ไปทำเป็นการบ้านเลย homework การบ้านใบงานใบที่2เรื่องการสอบถามข้อมูลส่วนตัว มาดูหน้านี้ขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายว่าให้ทำอย่างไรนะคะ เลือกตัวเลือกที่ตรงกับรูปภาพมากที่สุด ก็ให้นักเรียนดูว่ามีใครบ้างเนี่ย คนแรกคุณครูจะเขียนหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3นะคะ หมายเลข1ชื่อลิซ่าอายุ8ปีนะคะ คนที่2ชื่อแดนอายุ6ปี ส่วนคนที่3นั้นชื่อซาร่าอายุ7ปี นักเรียนก็ดูว่า รูปร่างหน้าตาข้อ1กับข้อ2เนี่ย รูปร่างหน้าตาเหมือนใคร1กับ2รูปร่างหน้าตาเหมือน หมายเลข2ใช่ไหมนักเรียนก็นำข้อมูลของหมายเลข2เขียนลงไป ในช่องว่างนะคะ เขาถามอะไรนักเรียนก็ ตอบไปแบบนั้น อย่างเช่น ข้อ 1 ใช่ไหม เขาถาม What is your name? เขาถามข้อมูลของแดน นักเรียนก็ต้องตอบแดนลงไป My name is Dan นะคะ How old are you? เขาถามว่าแดนนี่อายุเท่าไหร่ ก็ให้นำอายุของแดนมาเขียนลงในนี้นะคะะข้อ 3 4 5 นักเรียนก็ดูเหมือนกันเลย ให้ดูรูปภาพว่า รูปนี้รูปที่ 1 นี้ตรงกับข้อไหน รูปที่ 1 ก็ไปตรงกับข้อ 3 และข้อ 5 ใช่ไหมคะ ก็ให้นำข้อมูลของคนนี้ไปเติมลงในช่องว่างที่เขากำหนดลงมาให้นะคะ ส่วนข้อ 4 นั้นไปตรงกับหมายเลข 3 ใช่ไหม ก็นำข้อมูลนี้มาเขียนลง ถ้าเขาถามอะไร ก็ให้เขียนลงไป ถามชื่อ ก็ให้เขียนชื่อ ถามอายุ ก็ให้เขียนอายุลงไปนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาเฉลยให้นักเรียน นักเรียนต้องทำมาทุกคนเลยนะ จะได้รู้ว่าทำถูกหรือทำไม่ถูกนะคะ ถ้าทำถูกก็แสดงว่านักเรียนทบทวนมาดี แต่ถ้านักเรียนทำผิดต้องฝึกฝนใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ See you next week. Goodbye.